บันทึกได้เลยนะคะ อ่ะมาทีนี้ งานนะคะจะโยนไปที่โทรศัพท์ของคุณครูแล้ว นะคะงานจะโยนไปที่โทรศัพท์ของคุณครูแล้ว ปฐมสุกัญญา <laughs> ครูสอนไปหลายคาบแล้วหนูหนูต้องได้ตามเก็บงานไม่งั้นก็ไปถามเพื่อนก็ได้นะลูกนะถามเพื่อนว่าส่งงานอะไรไปบ้างแล้วแต่งานที่ใช้แอปพลิเคชันหลักๆนะคะที่เริ่มมาใช้แอปพลิเคชันมีอยู่สองสามอันเท่าไหร่ลูก โอ้ยเอามาให้คุณครูอีกแล้วบอกคุณแม่ขอบคุณมากนะคะเห็ดปวกเห็ดปวก ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาเอามาตุ๊กตาเข้าเรียนไหมคะลูกจะเข้าเรียนไหมนี่ โอ้ยหล่าคำแพงอ่ะไม่เป็นไรนะคะก็ ความพร้อมแล้วแต่ความพร้อมของเราคุณครูขอแค่ว่าถ้าเราไม่ได้เรียนพร้อมเพื่อนก็ตามเก็บงานนะคะแล้วก็พยายามฝึกฝนนะคะแล้วก็สอบถามเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เราไปหาเพื่อนบ่อยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแทนที่จะไปหาเฉยๆเราก็ เออไปทำกิจกรรมกับเพื่อนด้วยก็ได้นะคะ อ่ะตอนนี้คุณครูจะย้ายมาที่โทรศัพท์ของคุณครูแล้วนะคะ แอปนี้แอปที่ชื่อว่า canva นักเรียนติดตั้งแอปยังคะบอกไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วตัว C ตัวนี้ค่ะตัว C ตัวนี้ ติดตั้งหรือยังเอ่ย ใครติดตั้งบ้างแล้ว อ่าใครติดตั้งบ้างแล้วตอนนี้น่ะในคอมพิวเตอร์ของคุณครูมันไม่มีได้ยินเสียงเด็กนักเรียนเลย แต่ถ้าคุณครูจะเปิดเสียงเดี๋ยวนะคุณครูจะลองเปิดเสียงของคุณครู ถ้าถ้าไม่ได้ยินเสียงหรือขัดข้องนะคะตอบไม่ได้นักเรียนพิมพ์มาทางแชทได้นะคะมันเป็นเสียงขาดขาดหายหายครูไม่เข้าใจว่าสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า อ่ะเราได้ละเราได้ตัวโปรแกรมมาละจิ้มเข้าไปเลยค่ะอย่าลืมขั้นตอนที่ให้ไปเมื่อกี้คือขั้นตอนอะไรคะการปลูก ต้นไม้นะคะอ่ะหน้าตาของแอป canva จะเป็นแบบนี้เมื่อนักเรียนติดตั้งครั้งแรกมันจะให้ถามว่าจะล็อกอินผ่านอะไรให้นักเรียนล็อกอินผ่าน Facebook นะคะอย่าล็อกอินผ่าน Google หรือผ่าน ไลน์ นะคะมันจะตรวจสอบรหัสผ่านแล้วมันจะเข้ายากนะคะอ่ามันจะเข้าเรียนไม่ได้สักทีเข้าทำงานไม่ได้สักที อ่ะ ทีนี้ จริงๆแล้วตอนแรกครูว่าจะเออจริงๆว่าจะสั่งอีกงานหนึ่งแต่ว่าอีกข้ามมาเลยแล้วกันนะคะจริงครูให้นักเรียนออกแบบว่าอนาคตนักเรียนอยากจะเป็นยังไงหรือการแนะนำตัวเองนะคะอ่าจริงๆมันก็อยู่ในแอปอันเดียวกันนี่แหละลูกนี่นะคะก็จะมีแม่แบบอย่างสัปดาห์ที่แล้วครูบอกอ่าอยากรู้จักนักเรียนนะคะพอนักเรียนเข้าไปปุ๊บมันจะมีงานแบบนี้มาเยอะแยะเลยเอ๊ะจะสร้างอะไรดีนะคะถ้าคิดไม่ออกนักเรียนก็เลื่อนไปดูข้างบนนะคะเช่น อ่า นักเรียนก็พยายามพิมพ์ตัวนี้นะคะ จะเป็นแม่แบบสำหรับเด็กๆใบงานนะคะ จิ้มเข้าไปในช่องค้นหานะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าใบงาน อ่า มันจะมีใบงานมาเยอะแยะเลยนะคะ ให้เราฝึกในการนำเสนอใบงาน อ่า ที่คุณครูสั่งเพื่อนๆ พี่ๆไปนะคะ ก็จะเป็นใบงานเกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนะคะ อ่า หรือว่า the week that was ก็คือกิจกรรมที่เราทำในสัปดาห์นั้น หรือว่าแม้กระทั่งตัวนี้นะคะทำความรู้จักครอบครัว อ่ะ อันนี้นะคะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า template นะคะเขาเรียกว่า template template คืออะไร template ก็คือสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ อย่างที่นักเรียนเอ่อเคยเล่นเกมจับผิดภาพนะคะเขาก็สร้างมาจากตัวนี้แหละลูกเออสร้างมาให้เราไปจับผิดภาพแล้วก็ส่งไปให้นักเรียนเล่นนะคะเอาไฟดับไฟตกไฟไม่พอโอ้ไม่น่า อ่ะ อ่ะทีนี้ถ้าคุณครูเขาสั่งให้เรียนทำงานอะไร เช่นงานนำเสนอ งานเอ่อแนะนำตัวเอง เช่นตัวนี้นะคะ แม่แบบของมันคือชื่อว่า รู้จักมารู้จักกันเถอะ นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ขยายออกอ่ามารู้จักกันเถอะมันจะเป็น template สำเร็จรูปนะคะ เวลานักเรียนจะเข้าไปส่งงานครูนะคะ หรือคุณครูสั่งว่านักเรียนคะทำใบงานนะคะ โดยที่นักเรียนใช้แอป Canva นะคะ ในส่วนของการมารู้จักฉันกันเถอะ <laughs> มารู้จักฉันกันเถอะนะคะ ผ่านแอปแอปนี้ อย่างนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาทำแค่นี้ก่อนเนาะแล้วค่อยไปวาดผังงานนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ทันเวลาถ้าคุณครูสั่งสองงานอ่ะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ง่ายไม่ยากนะคะไม่ยาก ถ้าเราทำตัวนี้ได้ผังงานนี่ทำง่ายได้แน่นอนแค่เอาองค์ประกอบมาทั้งนั้นนะคะอ้าวดู อันนี้คือ template สำเร็จรูปนะคะ มีข้อความอะไรให้หมดสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คืออ้าวจิ้มเข้าไปนะคะ พอจิ้มเข้าไปนักเรียนจะเห็นเครื่องมือของมันอยู่ข้างล่างนี่ลูกโอ้เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะคะทำได้หมดเลยนะคะจำลองเป็นเหมือนโปรแกรมนำเสนอของห้องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งหน้าคอม เราก็ทำนำเสนอให้ครูได้อ้าวจิ้มไป จิ้มไปแต่ละอันมันจะมีเครื่องมือขึ้นมาให้แก้ไข เช่นคุณครูจิ้มตัวนี้คุณครูจิ้มอะไรคะ ดูขอบสีฟ้าฟ้าครูจิ้มที่ขอบใหญ่สีส้มครูกระเปียนครูไม่ชอบสีส้มครูก็มาเปลี่ยนสี อยู่ตรงที่คำว่าสีตรงนี้นะคะครูก็เปลี่ยนสีไปเลยอ่าครูชอบสีนี้คุณครูหรือไม่ชอบที่เขาให้เลือกมากดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็มาเลือกเอาว่าจะเอาสีโทนไหนเลื่อนได้เลยนะคะอ่าชอบสีโทนไหนแล้วก็มาเลือกเอานะคะชอบสีโทนสีเขียวๆเนาะแล้วก็มาเลือกเอา เมื่อพอใจแล้วก็กดกดลูกศรออกไปข้างๆอ่ะลูกเหมือนเมื่อกี้กดตรงเนี้ยกดตรงนี้นะคะอ่ามันก็จะย้อนกลับไปให้เราค่ะอ้าวย้อนกลับไปอ่าย้อนกลับไปทีนี้อันต่อไป เปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ ต่อไปเปลี่ยนชื่อค่ะ นะจิ้มชื่อคุณครูไปปุ๊บ มาดูเครื่องมือข้างล่างมันมีอะไรมาให้เลือกบ้าง นี่ สามารถเลื่อนได้นะคะ เลื่อนมาข้างๆได้ว่า เออ เลื่อนมันทำอะไรได้บ้างทำเป็นตัวหนาตัวเอียงมาอยู่ข้างหน้าข้างหลังได้หมดเลยนะคะ หรือจะล็อกไม่ให้มันติ่งคีงก็ได้ หรือจะเปลี่ยนฟอนต์คำว่าเปลี่ยนฟอนต์ก็คือเปลี่ยนยี่ห้อ ต้องซื้อตัวนี้ไม่สวยค่ะหนูไม่ชอบ เปลี่ยนได้เห็นไหมคะ พอคุณครูจิ้มปุ๊บ พนาวรรณก็จะเปลี่ยนไปเดี๋ยวคุณครูขยายให้ดู แบบนี้นะคะ อ่า อุ๊ย พอใจแล้วอันนี้สวย เราก็กด กดกากบาทออกเลยนะลูกทำนะคะ ตรงนี้นะคะ พอคุณครูเลือกเสร็จแล้วก็กดกากบาทตรงนี้ออกไปเลยนะคะ ว่าโอ้พอละสวยละ เอาอันนี้แหละนะคะ อ่ะ กดกากบาทออกไปเลย นี่ วิธีการขยายคือเอามือทาม วิธีย่อก็คือเอามือหุบเข้ามาแบบนี้นะคะ หุบเข้ามา อ่ะ มา ทีนี้เปลี่ยนตัวหนังสือไปแล้วนะคะ ทีนี้ โอ้ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อหนูเลยค่ะคุณครู ก็จิ้มเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ จิ้มเข้าไป เปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นกับพริบ แต่ทีนี้ถ้ามันไม่ขึ้นกับพริบทำยังไง เห็นไหมอันแรกขึ้นกับพริบ อันที่สองไม่ขึ้นกับพริบ มีคำว่าแก้ไขค่ะ ที่เป็นรูปเหมือนแป้นพิมพ์ โอ้โทษที จิ้มผิดอัน มีคำว่าแก้ไขนี่รูป หน้าตาเหมือนแป้นพิมพ์ข้างล่างเนี่ย นะคะ นักเรียนจิ้มไปเลย แก้ไขปุ๊บ อ่า มันก็จะกระพริบมา เราก็พิมพ์ไปสิคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ อืม คุณครูสอนวันที่เท่าไหร่ วันที่สิบหกเลขออก เลขออกเท่าไหร่นะ วันนี้เลขจะออกตัวไหนเนาะ อ่า เสร็จละนะคะ วันที่ อุ้ยจำได้ละคุณครูบอกว่าให้เปลี่ยนฟอนต์ให้มันงามๆ ก็เปลี่ยนได้ ครูคะตัวหนังสือมันน้อย วิธีทำนะคะ มีจุดกลมๆตรงนี้ กดแช่แล้วก็ลากได้นะคะ อ่า กดแช่แล้วก็ลากได้นะ ได้เปล่า อ่า เห็นไหมคะ กดแช่แล้วลากได้มันก็จะใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ขยับมาให้มันตรงจุด อ่า หรือจะใช้เครื่องมือตรงนี้ก็ได้ เพื่อที่จะย่อหรือขยายให้มันใหญ่นะคะ อ่ะ ไปไหนละ ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ เสร็จแล้วลูก จิ้มก่อนนะ จิ้มก่อน เนี่ย เนี่ย ที่มันเขียนว่าขนาดฟอนต์เนี่ยค่ะ นี่ มันก็จะย่อขยายได้นะคะ คุณครูจะจิ้มให้ดูนะคะ เลื่อนใหญ่ เลื่อนเล็กได้หมดเลย นะคะ พอใจแล้วกดปิดออกไปนะคะ อ้าว หุบหุบหุบเข้ามา มารู้จักฉันกันเถอะ มา มาดูเงื่อนไขข้างๆ มาสร้างภาพปะติดดิจิทัลกันเถอะ ให้แต่ละช่องกรุณาเติมรูปภาพที่ตรงกับคำถามในแต่ละข้อ นะคะ มาดูคำถามค่ะ ฉันมีความสุขที่สุดเมื่อฉัน โอ้ย นักเรียนอาจจะไปถ่ายรูปมาก็ได้นะคะ ไปถ่ายรูปมาอุ้ยฉันมีความสุขเมื่อฉันได้เล่นกับเพื่อน เล่นกับแมวเล่นกับหมา นะคะ แต่เติมให้ครูหน่อย บางคนน่ะถ่ายรูป บางคนไปเอารูปแบบว่า ไปเที่ยวภูเก็ตมา ไปเที่ยวทะเลมานะคะ ก็บอกครูแนะฉันมีความสุขเมื่อฉันได้ไปเที่ยวทะเลอย่างนี้นะคะ อันนี้เอาแต่รูปมาครูกับมันมีเยอะเนาะครูก็แปลไม่ถูกว่ามันจะเป็นอะไรดีอ่ะแล้วเราก็เอารูปมาใส่นะคะ อ้าวครูขารูปว่ามันจะใส่รูป วิธีที่หนึ่งถ่ายเอาจ้ะ ไปถ่ายเลย วิธีที่สอง ไปค้นหาเอา ซึ่งเราเคยค้นแล้วจริงไม่จริง อ่าเราเคยเรียนแล้วเรื่องการสืบค้นรูปภาพ นะคะ เจอรูปภาพไหนสวยทำยังไงคะแคป อ่าแคปหน้าจอมา แคปแล้วทำไงคะคุณครู เราก็เอาเข้าสู่ชิ้นงานของเรา วิธีการเอาเข้าสู่ชิ้นงานนะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะลูก กดเครื่องหมายบวกข้างล่าง กดเครื่องหมายบวกข้างล่างตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายบวกข้างล่าง มันจะมีเมนูมาให้เราบวกเข้าไปเยอะแยะเลย เจ้าสิบวกหยัง บวกอันแรก นะคะ ดูข้างล่างนะ บวกอันแรกมีอัลบั้มภาพ มันจะไปที่ในโทรศัพท์เราเลยว่าเราถ่ายอะไรไว้บ้าง นะคะ อันที่สองอัปโหลด กรณีที่เราโหลดรูปมาจาก อินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ถ้าเราแคปหน้าจอไม่มีปัญหา มันจะไปอยู่ในอัลบั้มรูปอยู่แล้ว หรือจะใส่ข้อความ เช่น เมื่อกี้ว่าหนูอยากเติมข้อความอื่นลงไปค่ะคุณครู หนูอยากพิมพ์ว่าครอบครัวฉันมีความสุขโน่นนี่นั่น ก็มาเพิ่มที่ข้อความ นะคะ มันก็จะเพิ่มเข้าไปแล้วเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ โลโก้อะไรพวกนี้นะคะ ได้หมดเลยนะคะลูก หรือแม้แต่กระทั่งเพิ่มเติมเนี่ยก็ได้นะคะ ได้หมดเลย สามารถเชื่อมต่อกับ Facebook หรือกับอะไรก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เชื่อมต่อกับแผนที่ได้ มันนี่ครูเคยสอนป สี่ ไปว่าแผนที่บ้านเรา อยากจะเชื่อมไหมอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ ทุกครั้งที่เราต่ออินเทอร์เน็ตมันจะได้หมดอ่ะทีนี้ เรามาเพิ่มรูปภาพเข้าไป อ่าเพราะว่าเรามีความสุขเมื่อฉันเล่นกับหมาเนาะ ไม่แน่ใจก็ถ่ายใหม่ก็ได้นะคะ ถ่ายใหม่โดยใช้ เครื่องมือนี้มันก็จะถ่ายรูปเข้ามาให้เรา แต่ถ้าเราถ่ายไว้ละเราก็ใช้ได้เลยนะคะ กดเลือกเข้ามาได้เลย อ้าวอย่างของครูคุณครูเอา รูปที่ถ่ายไว้ ที่ไหนดี อ่าฮะฮะ อ่ะคำว่ามารู้จักฉันกับเธอมันจะมีเยอะแยะนะคะ อ่า นี่เอารูปนี้ดีกว่า ฉันมีความสุขเมื่อฉัน อะไรคะ นี่ ฉันไปเที่ยวกับพ่อบ้านอย่างนี้นะคะอ่ะแคปมาแล้วคุณครูคะแคปมาแล้วรูปมันคือใหญ่คือล้น ย่อได้ขยายได้ค่ะ ตัดได้ค่ะ จิ้มเข้าไปให้มันเกิดสัญลักษณ์สี่จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูที่เครื่องมือข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ดูเครื่องมือข้างล่างเหมือนเดิม ดูเลื่อนไปดูค่ะ อยากทำอะไรคะ อยากตัดภาพใช่ไหม เอาส่วนหางออกก็ครอบตัดได้เลยค่ะ นี่เราก็คลิกคำว่าครอบตัดแล้วก็เอามือจิ้มให้มันตรงกันกับ ตรงกันกับเอ่อตรงนี้นะลูกตรงมุมนะคะ ต้องให้มันตรงนะ มันถึงจะขยับได้ ถ้าไม่ตรงมันไม่ขยับให้เรานะคะ อ่า ต้องให้มันตรง ต้องให้มันตรงเด้อ ไม่ตรงมันไม่ติงคิงให้เราได้ อ่ะ เอาแค่นี้พอไหมอ่ะ สมมติพอแล้วก็เอามือไปจิ้มที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงรูป แล้วเราก็เลื่อนเอามือนี่แหละจิ้มลากมาใส่เลยนะคะ ยังใหญ่อยู่ไหมอ่า ตัวหนังสือนี่มันทับไหม เราก็ย้ายขึ้นไปหน่อยนะคะ อ่า อย่างนี้ อ่า ได้ละหนึ่งรูป ฉันมีความสุขเมื่อฉันได้ไปเที่ยว นี่นะคะ ทีนี้เพิ่มเติม เนี่ย เห็นข้างล่างไหมคะ ใส่กรอบ โอ้ เอากรอบหัวใจมาใส่ด้วยทำยังไงคะคุณครู กดเครื่องหมายบวกข้างล่างของเราเหมือนเดิมค่ะ อ่ากดเครื่องหมายบวกครูมันมีข้อความมาครูนึกว่านักเรียนมีปัญหานะ กดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม แต่ไปเลือกคำว่าองค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบแล้วนักเรียนต้องไปพิมพ์คำว่ากรอบด้วยนะคะ กรอบ กรอบนะคะ ให้เป็นกรอบแบบนี้นะ ถ้ากรอบแบบนี้หมายถึงว่ามันจะเอารูปของเราเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ ถ้ากรอบทั่วไปมันจะเป็นแค่กรอบให้เราเป็นกราวเฉยๆนะคะ อ่า มีได้หมดเลยกรอบ กรอบแบบโน้ตบุ๊ก กรอบแบบหนังสือ กรอบแบบสมุดหนังสือแบบนี้ อ่า ครูชอบแบบนี้ ครูจะดึง คุณครูก็จะเอารูปนะคะ ที่คุณครูถ่ายมาใส่ในสมุดบันทึกเล่มนี้ ง่ายมากดูดีๆ เอานิ้วจิ้มที่รูปค่ะ แล้วก็ลาก <laughs> ถ้าจิ้มนานมันจะค้างนะคะ เพราะฉะนั้นจิ้ม จิ้มให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลากมานะคะลูก เจ้าคือบอมา อ่า แบบนี้นะคะ ลากมาเห็นไหมคะ มันก็จะมาที่หนังสือของเราแล้ว ทันไหมลูก ทันไหมคะ อ่า ทันไหมเอ่ย เห็นไหมคะ รูปมันก็จะมาอยู่ในหนังสือละ แสดงว่าเล่มนี้ต้องใส่รูปกี่รูป สองรูป ย้ายรูปนี้มาดีกว่า จิ้มแบบนี้นะคะ ถ้าจิ้มแบบนี้มันจะรูปหัวใจ แต่ถ้าจิ้มแบบนี้นะคะ จิ้มให้มันขึ้นมาเป็นรูปของรูปข้างในนะคะ แบบนี้ เราก็คลิกลาก ลากออกมาได้ไหมเนี่ย ลากออกมาใส่ <laughs> ลากออกมาใส่ สงสัยจะลากไม่ได้ ถ้าลากไม่ได้เราก็เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ อ่ะ ไปที่รูปภาพ เอารูปภาพรูปภาพ เอารูปนี้บ้าง โอ้คนมีความรักเนี่ยเขาเป็นแบบนี้แหละลูกเอ้ยอ่ะรูปมาแล้วมันไปอยู่ตรงไหน ก็รอมันมาสักครู่นะคะอ่ารอมันมาสักครู่ใหญ่ไปย่อลงย่อลง เอามือจิ้มแล้วมาลากใส่สมุดอีกข้างนึง อย่างนี้นะคะนี่คือการตกแต่งนะตกแต่งมารู้จักฉันก็เธออ่ะต่อไปอาหารจานโปรดของฉันคือ ฉันอยากจะไปเที่ยวใจจะขาดที่ นะคะที่ไหน สมมติว่าอยากไปเที่ยวทะเล ทำยังไงถึงจะหารูปทะเลได้คะกดออกไปได้เลยค่ะกดออกไปแล้วไปที่อะไรคะค้นหาเหมือนที่เราค้นหาทะเลทะเลทะเล ทะเลตัวไหนสวย ชอบอันนี้ค่ะคุณครูชอบแล้วทำอะไรเลยคะลูกแคปเลยค่ะแคป แคปหน้าจอเสร็จแล้ว อ่าแคปหน้าจอเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับมาที่แอปพลิเคชันของเราปึ้งมาเลยนะคะ อ่าปึ้งมาเลยแล้วก็ไปกดที่เครื่องหมายบวกค่ะ เพราะว่าถ้าแคปหน้าจอมันจะมาให้เลยนะคะ เราต้องเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะมันจะเป็นล่าสุดนะคะที่มันมา อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนมาไม่เอ่ย อ่าถ้าไม่มานะคะเราก็กดที่อัปโหลดเลยนะคะเพราะว่าที่เราแคปไว้เนาะมันจะต้องมาอยู่ในอัปโหลดอัปโหลดแล้วไปอัปโหลดสื่อนะคะคือเป็นรูปเห็นไหมคะมันจะขึ้นอันแรกให้เราเลยว่ารูปที่เราแคปก็คือรูปนี้นี่เองคำว่าแคปในภาษาคอมพิวเตอร์นะคะมันจะขึ้นคำว่า screenshot นะเราก็แคปไปเลยแคปเสร็จแล้วอ๋อรูปนี้นี่เองเราก็จิ้มเข้ามาเลยก็รอให้มันอัปโหลดขึ้นมาก่อนนะคะมันยังไม่เสร็จนะอัปโหลดแล้วเราต้องจิ้มที่รูปทะเลก่อนทะเลถึงจะมา เห็นไหมคะทะเลมาแล้วเราทำยังไงต่อคะลูก ตัดสิคะตัดตกแต่งตัดตกแต่งเอาแต่รูปทะเลทะเลที่ไหนไม่รู้อ่ะอ่าตัดตกแต่งสวยงามละ สวยยัง สวยละรูปทะเล อยากใส่กรอบไหมถ้าไม่อยากใส่กรอบก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ถ้าอยากจะใส่กรอบแบบเหมือนกรอบรูปภาพโพลารอยด์อย่างเงี้ยเราก็ไปเพิ่มอะไรคะเพิ่มคำว่า เพิ่มคำว่าอะไรลูกไปที่องค์ประกอบก่อนนะคะถ้าจะเพิ่มกรอบไปที่องค์ประกอบก่อนทุกครั้งอย่าลืม องค์ประกอบแล้วไปค้นหาคำว่ากรอบแต่ถ้าเราเคยค้นหาครั้งนึงละมันจะขึ้นมาให้แบบนี้ นะคะเราก็ เลื่อนหาได้เลยเอารูปเดี๋ยวนี้เนาะทะเลเนี่ย เอาอะไรเอาไปใส่กรอบอันไหนดีเนาะ ไปใส่กรอบโปสการ์ดไหมโปสการ์ดตัวนี้เดี๋ยวก่อนอ่าจิ้มเข้ามา แล้วเราก็มาลากรูปทะเลของเราอ่ะจิ้มที่ทะเลก่อนแล้วก็ลากทะเลมาใส่ นะคะ สังเกตว่าพอลากมาแล้วมันจะไม่แคลปหน้าจอให้เรานะคะ เราก็ค่อยๆปรับ ปรับยังไงคะคุณครู ก็จิ้มเข้าไปให้มันเป็นรูปทะเล แล้วก็ทางมือเข้าไปให้รูปทะเลที่เราต้องการอยู่ให้มันตรงกรอบ แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เอง ง่ายมาก ไม่มีอะไรง่ายคุณครูคะมันคือบังอ่ะนี่ มันบังเราก็ย้ายมันค่ะ การย้ายรูปภาพตัวไหนที่มันบังกันนะคะ ให้เราจิ้มไป ให้เราออกแบบก่อนว่า อยากให้มันอยู่ข้างหน้าสีเหลืองไหมหรือจะขยับสีเหลืองลงมาไหมอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือแต่ก่อนมันอยู่ข้างหลังสีเหลือง อยากให้สีเหลืองมาทับข้างหน้า อยากให้สีเหลืองมาทับรูปอะไรอย่างนี้นะคะ วิธีการก็คือเราก็จิ้มที่ที่ตัวที่เราต้องการ จะให้มันอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง แล้วก็มาเลื่อนเมนูเครื่องมือข้างล่างเหมือนเดิม เนี่ยคำว่าตำแหน่งค่ะลูก อ่าคำว่าตำแหน่งมันก็จะบอกว่าจะไปอยู่ข้างหน้าสุดไหมหรืออยู่หลังสุด เนี่ยอย่างแมวมันบังใช่ไหมคะ มันอยู่ข้างหน้าครูก็ให้มันไปอยู่ข้างหลังสุดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือครูจะให้มันมาอยู่ หลังสุดคุณครูก็จิ้มอีกรอบนึงแล้วก็ไปอยู่หน้าสุดอะไรอย่างเงี้ยฮะพอมันอยู่หน้าสุดแล้วเป็นยังไงลูกบังแมวหมดเลย เอ้าบังแมวเห็นอะไรเนาะแบบนี้ วิธีที่หนึ่งย้อนกลับได้นะคะ ย้อนกลับข้างบนนี้ได้นะคะ หรือวิธีที่สองเราก็ค่อยๆปรับให้มันกลับไปด้านหลังทีละนิดทีละนิดโดยกดปุ่มคำว่าด้านหลังแบบนี้นะคะ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะทีนี้คุณครูคะแมวดุกดิกนี่มาจากไหน เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะคะ เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เราเอามาเติมให้มันดูน่ารักให้มันดูสวย ให้มันดูตามใจชอบนะคะ แล้วแต่เราอ่ะเอามายังไงบางคนหนูอยากใส่ดอกไม้เด้ครูคือสีสวยงาม อันนี้สมมติแมวนี้ไม่เอาค่ะคุณครูหนูไม่ได้หมักแมวลบออกค่ะ จิ้มที่ตัวแมวแล้วก็ลบออก แล้วก็มาเพิ่มองค์ประกอบที่เราอยากใส่เข้าไปได้ เห็นไหมคะ พอเราขึ้นคำว่าองค์ประกอบ มันก็จะขึ้นมาแต่คำว่ากรอบ เพราะฉะนั้นเราต้องไปอะไรคะ ค้นหาว่าเราอยากใส่องค์ประกอบอะไรลูก ครอบครัว ดีไหม ครอบครัวการ์ตูน ครอบครัวมีความสุข จิ้มเอาเลยนะคะ อยากได้ตัวไหน นี่มีมาให้เราเยอะแยะเลย เราก็เลือกเอา ชอบครอบครัวตัวไหนนะ น่ารักน่ารัก นี่ตัวไหนเอ่ย ครอบครัวพี่หมีไหมถ้าเอาครอบครัวพี่หมีก็จิ้มมาเลยนะคะ ครอบครัวแฮม อ่าแล้วก็มาวางได้หลายๆที่ได้หมดเลย อ่าเป็นไงลูก พอทำได้ไหมคะไม่ยากเลยนักเรียนเก่งมากคราวที่แล้วทำแอปอ่า Toon Art นักเรียนยังทำกันเก่งแถมตัดต่อด้วย CapCut อีก อ่าตอนนี้นักเรียนใกล้จะเก่งแล้วนะคะเห็นไหมถึงแม้เราจะไม่ได้มาโรงเรียนนะคะเราก็สามารถพัฒนาศักยภาพของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะอ่าตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีคุณครูขอแจ้งนักเรียนนะคะว่า อ่าเทอมนี้เราจะไม่มีการเรียนการสอนที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าถ้าตามปฏิทินแล้วสัปดาห์หน้าคือจะเป็นสัปดาห์ที่สอบปลายภาคนะคะแต่ของเรายังเรียนยังไม่ถึงไหนเพราะฉะนั้นคุณครูจะเก็บงานคุณครูจะไม่มีการสอบมากากากาค่ะครูจะให้นักเรียนทำชิ้นงานส่ง ส่งไปเรื่อยๆแล้วก็จะเรียนไปแบบนี้จนกว่าจะ มีการให้มาเรียนออนไซต์นะคะจะมาเรียนได้ตอนไหนถามคุณครู เมื่อมีการฉีดวัคซีนที่เพียงพอ นะคะตอนนี้เขากำลังทยอยฉีดวัคซีนแล้วนะคะบางคนอาจจะแบบโอ้ติดแล้วมันบ่ตายนะคุณครูก็ใช่นะคะแต่ก็เกิดเผื่อมันตายล่ะเราก็การันตีไม่ได้เนาะก็เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการฉีดวัคซีนนะคะเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีพอนะคะ แบบหนึ่งเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีพอแล้วนะคะอะไรก็ทำได้หมดนะคะการเรียนนักเรียนก็ไม่เคยขาดคุณครูสังเกตเรียนของวิชาโน้นวิชานี้นักเรียนเก่งแล้วนะคะใช้สื่อเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ นะคะอ่าแทนที่เราจะไปเล่นแต่เกมครูจะเล่นเกมได้สองชั่วโมงครูก็เบื่อแล้วนะคะแต่ถ้าการทำกิจกรรมแบบนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่ท้าทายและนักเรียนจะอยากทำอยากได้อยากมี นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทันนะคะ นาขวัญทำไงดีเนาะคุณครูอัดคลิปไว้อยู่นะคะสำหรับอันไหนที่ต้องให้ใช้ทำโปรแกรมนะคะคุณครูจะอัดคลิปไว้ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์เข้าในไลน์เราอีกทีนะคะสกุลการเนี่ยแล้วคนเก่งสกุลการส่งคลิปให้ปฐมสุกัญญาหน่อยนะลูกคลิปการ ตกแต่งตูนอาร์ตคลิปการตัดต่อ CapCut นะคะมีสองอันที่เป็นชิ้นงานที่จะได้ให้คะแนนได้เยอะๆนะคะ อ่าใครมีส่งให้เพื่อนด้วยนะส่งเข้าไปในกลุ่มห้องเราก็ได้นะคะเพื่อนเขาก็จะได้ส่งงานตาม โอเคไหมคะ อ่ะทีนี้คุณครูจะคุณครูนะไม่ได้ยินเสียงนักเรียนเลยนะคะเพราะว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันค้าง